เราจะพาดูการทำงานของปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สองนิ้ว ใช้แผง mono half cell สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ สี่แผง ทีมงานตั้งเสาวันฝนตกครับ รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาครับแต่เรารักดีเราก็หามเสาครับ เสาปูน นี่เรามาตั้งโครงสร้างไว้ก่อน ที่นี่ลูกค้าต้องการเสาปูนนะครับ ฝนตก สองวันแล้วครับยัง ก็เดี๋ยวต้องมา ทำโครงไว้ พรุ่งนี้น่าจะได้ หย่อนแล้วก็ หย่อนบ่อนี้นะครับขนาดห้านิ้วแล้วก็ ขึ้นแผง แล้วก็ให้ชมก็ตก พรุ่งนี้มีแดดไหมเนาะ ล้มล้มล้ม แต่กล้องล้ม บ่อนี้เจาะขนาดความลึกสี่สิบกว่าเมตรนะครับ เราหย่อนที่เจ็ดท่อน เราเลือกปั๊มขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แต่ว่าใช้แผงโมโนสี่แผง แดดอ่อนนิดนึงครับช่วงนี้ พายุเข้า บ่อเพิ่งเจาะครับ วันนั้นฝนตกเรามาตั้งโครงไว้ก่อน โครงเสาปูนที่นี่ลูกค้าเลือกเป็นเสาปูนนะครับ ลูกค้า request ได้ การหย่อนของเราก็จะใช้ข้อต่อตรงเกลียวนอกเกลียวใน แล้วก็ใช้เชือกรั้งไว้นะครับ ดูน้ำขึ้นมา พอมีแดดน้ำก็ขึ้นมาแรงครับ ท่อเราใช้ขนาด แปดจุดห้า นะครับ แปด เขาเรียกว่า ชั้น แปดจุดห้า นะครับ ถ้าใช้ชั้นห้าพวกนี้มันจะแตกอยู่ข้างล่าง เราจะได้มาซ่อมบ่อยนะครับ แดดก็มีหน่อย ฟ้าเปิด สู้ลูกสู้ อ่ะยังไม่ได้เก็บงานเลยเราต้องเก็บงานท่อ เก็บงานอะไรอยู่ การไวริ่งตู้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะใส่ท่อตรงนี้ นะครับ ก็จะมี อ่าเบเกอร์ ดี ซี เสิร์ช ดี ซี นะครับ แล้วก็จะลงกาว ครับสายก็เช่นเดิม พี วี หนึ่ง เอฟ นะครับ สายไปปั๊มก็ สามคูณสองจุดห้า นะครับ ทำให้ได้มาตรฐานตู้ตู้ไซส์เบอร์หนึ่ง สองพันกว่ารอบเอง ผลิตได้แปดแอมป์ พันสองร้อยกว่าวัตต์ ถือว่าโอเคครับบ่ายโมงละบ่ายโมงบ่ายสองละ ลูกค้า request เป็นเสาปูนนะครับที่นี่ เพราะลูกค้ากลัวน้ำท่วม โอเคเก็บงานนิดนึงฮะเดี๋ยวเราจะให้มาดูหลังจากเก็บงานแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับบ่อนี้ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งครับ แดดไม่มีเหมือนเดิม เราหย่อนที่เจ็ดท่อนนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากเลยครับบ่อนี้บ้านขี้เหล็กนะครับ ห้องขายโสธรนะครับ ขอบคุณเฮียเจ๋งนะครับ สังเกตว่าบ่ายสองครึ่งแดดไม่มีนะ น้ำยังเต็มท่อดีนะครับ ขอบคุณครับ สมยงโซล่าเซลล์ กูด